สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขชุด 2 ตัว 31 37 17 53 51 57 เงินเทวดา ปีที่ 11 งวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขวิ่งบน 8 เลขชุด 3 ตัว 538 146 395 386 537 ชุด 2 ตัว 38 35 85 ล่างให้วิ่ง 6 เลขชุด 2 ตัวล่าง 68 64 65 เลขชุด 2 ตัวกันบนล่าง 14 21 48 61 95 ในงวดวันที่ 1 เมษายน เลขวิ่งบน 8 เข้าหลัก 10 บน เลขชุด 2 ตัว 78 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 87 อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่ 16 เมษายน ให้เลขเด่นบน 8 7 เลขชุด 2 ตัว 08 18 28 38 70 71 72 74 เลขชุด 3 ตัว 238 338 938 ล่างให้เด่น 0 กับ 1 เลขชุด 2 ตัวล่าง 02 03 04 05 06 14 16 81 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ